โยกุมบาบาพันค่ะ อันนี้ไปกิน
ไก่ KFC อันนี้คืออะไรวิงแซบ มันเผ็ดไหมเนี่ย
เป็ด
เด็กๆห้ามกินนะเนี่ย แต่ผมพาโตแล้วใช่ไหม
ขึ้นป.2
อันนี้คือ
ขึ้นป.2ตอนเรียนป.1 กับ2เสร็จแล้วขึ้นป.2อีกค่ะ
อันนี้คือ เป็นไฟ
ก็เล่น ไฟ
อ้าวดูนะครับเด็กๆบอลแล้วก็ไป โอ้โหย บอลแล้วก็ไป โอ้โหย สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับเด็กๆพาเด็กมากินไก่ KFC นะครับหลังเรียนพิเศษนะครับวันอาทิตย์ นี่นะครับ
เล่นไฟ
ไป อ้าม โดนมากินเที่ยครับโดนมากินเที่ยหนึ่ง นี่นะครับเด็กๆกินเยี่ยมไหม เดี๋ยวปิดเทอมแล้วเราจะได้ไปเที่ยวระยองนะครับ นี่ครับอันนี้มีวิงแซบนะครับ มีไก่ แล้วก็มีพับ
มันจะปีเลย
ทาร์ตไข่นะครับมีน้ำส้ม
เออ นี่ เรื่องคนละเพื่อนเรียกบาช่องมาบาบ๊ายบาย
บ๊ายบายสิปาก บ๊ายบาย